สวัสดีครับ เรามาพบกับเกม
Captain on bridge.
Honkai Impact นะครับ พอดีว่างไม่รู้จะทำเล่นเกมอะไร เลยโหลดเกมน่ารักน่ารักมาลองดูครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ดูดู นี่แตะตัวได้ด้วย
艦長、
ค่าความรักเพิ่มด้วย
これ以上はダメですよ。え、か、か、艦長。
แตะตัวแล้วค่าความรักเพิ่มเฉย เออ แตะหัวหน่อยดิ
ううん、艦長から見たらまだ子供なんですね。
ทำบ้า ทำบ้าอะไรของมึงเนี่ย
え、
เอ๊ะ จับ
何かついていました？
จับอะไรของมึงเนี่ย อันไหนเราเดี๋ยวผมรีอีกตัวหนึ่งให้ดู
え、何かついていました？
จับหัวหน่อยดิ เอ้ย อ้าว จับไม่ได้ เอ้ย
どいて。
จับแล้ว เอ้ย อย่าไปจับ เอ้ย จับอะไรของมึงเนี่ย <laughs> จับหัวหน่อย เอ้ย
こら、
ไปไกล
死にたいの？
คนบ้าโดนจับแล้วค่าความรักเพิ่มเลย <laughs> เรื่องจริงนี่โดนตบแน่นอน เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูสักด่าน ด่านนี่เลย ไป let's go โหลดมาเพราะมันน่ารักนี่แหละครับ ไม่มีอะไรมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่มีปุ่มออโต้ด้วย ชอบมาก เกมแนวที่ไม่มีออโต้เนี่ยชอบสุดๆ อื้อหือ
ビーはちエリアのロックを解除したよ。
สุดป
よくやったわ。それじゃあ残り。あれ、キアナ、
ผมเป็นสายสคริปต์ <laughs> อ้าว
もう少しあなたの本気で私に勝てると思ってるの？
นี่โจมตีปุ๊บปุ๊บ
えっ
นี่กดค้างแล้วมันจะโดนเตะครับ โอ้ย <coughs> มีปืนแต่ไม่ยิงครับ เตะอย่างเดียวครับ อ๋อ เตะอย่างเดียว อืม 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 เตะ โอ้ย ยิงหน่อยดิ นี่ไง ปืนยิงทำอะไรไม่ได้ไม่รู้
あいあいさ。
อืม
絶対メイ先輩に近づけさせないんだから。
อึชอึช อึช เพียตัวนึงมาช่วยหน่อย โอ้โคตรเท่ โอ้โคตรเท่ ยกยุบนี่ถ้าเกิดเราหลบตรงจังหวะมันจะหยุดเวลาให้ด้วยนะครับ
私の番ね。
โอ้โหโคตรมันนะเกมเนี้ย ฟัน ตัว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  อืม เอ้ย อย่าลุมเด็ เออ สดเสียบ แทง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  เฮ้ย ยกหลบ อือหือ อือหือ โคตรเท่ เกมนี้แม่งไม่มีออโต้ด้วย ไม่รู้ สุดยอดจริง
全力で行くわよ。
โตแล้วโคตรเท่ เอ้ย
忍取りタイプのマルキね。
โดนอะไรวะเอ้ย ยกหลบหน่อย โอ้โห โทษ โดนซับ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  ยกไปข้างหลัง ซับ โคตรโดน อือหือ อือหือ โดน อืม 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 ยกหลบหน่อย ปุ๊บ ชึบ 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 โอ้โห โคตรเท่
チャージ完了。
อืม เฮ้ยยกหลบปุ๊บ
私の番ね。
ถ้าไม่ตายโอ้โห โคตรเท่ กระเด็น โคตรสวยเกมนี้
疲れたわね。早く帰ってお風呂に入りましょう。
โคตรมัน วันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ มาลองรีวิวเกมเล่นๆเรื่อยเปื่อยครับ ไว้คราวหน้าผมจะลองเล่นเกม พี ซี ดูบ้างนะครับ